สวัสดีค่ะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็มาพบท่านกันอีกแล้วนะคะ กับรายการต้นไม้สายมู วันนี้จะเป็นสายมูในแง่ของคงกระพันสายเหนียวนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงว่านสามชนิดนะคะ แต่ก็สองชื่อ แต่ก็จะเอามาพูดพร้อมๆกัน เพราะว่ามีการอ้างอิงกันไปอ้างอิงกันมานะคะ ว่านสาม สามชนิดสองชื่อที่ว่านั้นก็คือว่านหอมแดง นะคะ แล้วก็ว่านสากเหล็กทั้งสองนะคะ อ่ะเรามาพูดถึงตัวแรกกันก่อนนะคะ ว่านหอมแดง อย่างเคยนะคะ อ้างอิงจากตำราเล่มนี้ ตำราคุณลักษณะ ว่านและวิธีปลูกว่าน นะคะ เขียนเอาไว้ว่าว่านหอมแดงหรือว่านหมาก ที่มาของชื่อชื่อหอมแดงก็คงจะรู้กันแล้ว หัวเขาเหมือนหัวหอมแดงนะคะ ส่วนชื่อของว่านหมากก็คือใบของเขามันเหมือนใบหมากเนาะ ลักษณะนะคะ เป็นไม้ลงหัวเช่นเดียวกับหอมขาว กลายเป็นว่าหอมแดงที่เราเรียกกันในปัจจุบัน คนโบราณเรียกหอมขาว อืม ใช่ไหม ใบแบนนะคะ คือดูจากหัวเนี่ยก็อาจจะแยกยากหน่อยระหว่างหอมแดงที่ใช้แกงกับหอมแดงที่เป็นว่านหอมแดงนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันถ้าคนดูดู ค่อนข้างเคยชินแล้วคุ้นชินแล้วก็จะรู้ว่าว่านหอมแดงเนี่ยหัวเขาจะเล็กกว่านะคะ แล้วก็ เปลือกของเขาอ่ะจะมีสีที่เข้มๆกว่านะคะ ถ้าเราดูชินๆแล้วเราจะรู้ แต่ที่สำคัญก็คือแยกตรงใบค่ะ ใบของว่านหอมแดงจะมีลักษณะแบนนะคะ ไม่เหมือนใบของว่านไอ้ใบของหอมแกง หอมแดงที่ใช้แกงอ่ะที่มีลักษณะ ที่กลมมนอย่างที่เราทราบกันเนาะ ว่านหอมแดงเนี่ยใบเขาจะแบนแล้วก็จะมีเส้นใบ ที่ลากยาวตั้งแต่โคนใบไปจนถึงสุดปลายใบนะคะ จะมี ห้าถึงหก เส้น นะคะ แล้วก็เป็นร่องๆหรือว่าจะเรียกว่าพับจีบก็ได้ตำราบอกไว้ว่า ปลายใบแหลมคล้ายใบกล้วยไม้ดิน หรือโคนว่านสากเหล็ก ปลายใบแหลมคล้ายกล้วยไม้ดิน หรือโคนว่านสากเหล็กเนี่ย ก็คือเขาจะมีใบที่คล้ายกันทั้งสามอย่างเลยเนาะ ก็เลยเอามาวางไว้ด้วยกันเลยสิ้นเรื่อง ดอกสีขาวนะคะ คล้ายดอกดาวเรือง พอดีต้นที่ถอนมาไม่มีดอก แต่เล็กมาก ชูช่อดอก ยาวสูงขึ้นจากหัว เบียดกั้นใบออกไป หัวมีสีแดงจัด เป็นกลีบคล้ายกับหอมขาว แต่ไม่มีกลิ่นฉุน แยกกันที่กลิ่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ กลิ่นของว่านหอมแดงอ่ะจะไม่มีกลิ่นฉุน แล้วก็หัวจะเป็นสีแดง หัวข้างในจะเป็นสีแดงนะคะ ต้มน้ำนี่จะเป็นสีแดงเลย แต่ว่านหอมขาวหรือว่านเอ้แต่ต้นหัวหอมขาวหรือหัวหอมแกงที่เราเรียกว่าหอมแดงในปัจจุบันน่ะ กลิ่นเขาจะฉุนอย่างที่เราคุ้นเคยเนาะ แล้วก็ข้างในเนื้อจะเป็นสีขาว แล้วก็ต้มน้ำจะไม่มีสีแดงนะคะ เหมือนแต่ต่างนะคะ ใบของเขาจะยาวประมาณหนึ่งฟุตเศษ มีสีเขียวอ่อน ดั่งสีของใบโศก มันก็จะมีทั้งเขียวอ่อน แล้วก็เขียวที่เข้มขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูประโยชน์ ประโยชน์ทางยาแพทย์ตามชนบทใช้หัวผสมปรุงเป็นยาสุมหัวเด็ก ร่วมกับเปาะหอมแก้เด็กเป็นหวัดคัดจมูกหายใจไม่สะดวกได้ดีมาก และใช้เป็นยาขับลมในลำไส้ก็ได้อีกด้วย เอาสักไปห่างๆก่อน ถ้าเอาหัวว่านมากินจะเป็นคงกระพันชาตรี การปลูกปลูกในดินร่วนหรือดินปนทรายก็ได้รดน้ำพอชุ่มเท่านั้น แต่จริงๆว่านหอมแดงนะคะ เอ่อ ทางอีสานน่ะจะใช้กันมากในการที่จะต้มกินแก้ผิดกระบูน แล้วก็เห็นมีลูกค้านะคะที่มีปัญหาเรื่องโรคเลือด เขาบอกว่ารักษาโรคเลือดได้ทุกชนิดเลยเนาะ คือภาคเหนือไปจนถึงภาคอีสานน่ะ เราลองดูในคลิปหลายๆคลิปเราจะเห็นภูมิปัญญาแล้วก็สรรพคุณในการใช้ว่านหอมแดง ซึ่งเราคงจะไม่ลงลึกในรายละเอียดเนาะ ก็ฝากไปลองไปเพิ่มค้นข้อมูลเพิ่มเติมในคลิปอื่นๆดูก็จะเห็นว่าเป็นว่านที่มีสรรพคุณมากพอสมควรเลยนะคะ มากเลยแหละ แล้วก็น่าสนใจอีกนิดนึง อย่าหาว่าทะลึ่งเนาะ เราเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ของทางอีสานน่ะ เป็นหมอยาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เรียกต้น เรียกต้นเนี้ยว่าว่านแปดหด คือ คือต้องยอมรับว่าคนอีสานเนี่ย จะว่าพูดทะลึ่งก็ทะลึ่ง หรือจะพูดตรงไปตรงมาก็ใช่นะคะ เพราะนั้นเวลาเขาที่เขาเรียกต้นไม้อะไรเนี่ย บางทีภาคอื่นอาจจะรู้สึกว่าดูฟังดูหยาบ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็มีเสน่ห์มีความน่ารักในการเรียกของเขาเนาะ ว่านหอมแดงเนี่ย เราเคยได้ยินคนอีสานผู้เฒ่าผู้แก่ท่านเรียกว่าว่านแปดหด ก็ลองนึกดูแล้วกันว่ามันมีสรรพคุณอะไรถึงได้ชื่อว่าแปดหดนะคะ หรืออย่างเช่นว่านบางตัวนะคะ เอ้ยไม่ใช่ว่าน เป็นสมุนไพรบางตัวที่ชื่อก็อาจจะหนักไปกว่านี้ อย่างเช่นกวางหีแฉะ หรือสังกรณีดอกม่วงที่เราเคย ทำคลิปไปแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ เดี๋ยวรอซิว่าเขาจะมีดอกไหมก็จะทำคลิปอีกก็คือต้นกระดองหีหักนะคะ ก็จะอย่างเงี้ยนะคะคือถ้าอยู่อีสานนานๆหลังจากจากที่เราไม่ค่อยกล้าพูดอะไรแบบนี้เราก็จะเริ่มกล้าพูดขึ้นเพราะว่า มันพูดอย่างเป็นธรรมดาของเขาซะเหลือเกินนะคะ ก็ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรไปเงี้ยมันก็จะทำให้ สรรพคุณมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเลย แต่ว่าคนอื่นก็ไม่ต้องมาเรียกตามนะมันจะ <laughs> อาจจะฟังดูหยาบโลนแต่เราอยากบันทึกเอาไว้ว่า มีการเรียกแบบนั้นจริงๆนะคะ อันนี้ก็ขอจบคลิปเรื่องของว่านหอมแดงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะ ไล่ไปถึงอีกสองตัวก็คือว่านสักเหล็กนะคะสวัสดีค่ะ